ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ใช้รถยนต์ Honda Civic แล้วก็รถมีอายุตั้งแต่ แปด ปีขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราควรจะต้องดู แล้วก็ถ้าแก้ไขได้ก่อนควรจะรีบแก้ไขนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นรถคันนี้เป็น Civic รุ่น เอฟ บี ปี สองพันสิบสอง นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ มันจะมีรอยน้ำขึ้นมานะครับผมตรงระหว่างเสาแล้วก็เพดาน อาการนี้เกิดจากตอนฝนตกหรือว่าตอนล้างรถน้ำซึมเข้ามาตามรอยต่อของเสาแล้วก็เพดานนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าบางคันอาจจะมีตรงจุดนี้นะครับผม จากที่ผมไปหาข้อมูลมาผมคิดว่ารถยนต์ Honda Civic รุ่นตั้งแต่ เอฟ ดี ปี สองพันหก ถึง สองพันสิบสอง แล้วก็รถยนต์รุ่น เอฟ บี ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ไปจนถึง สองพันสิบหก เนี่ยน่าจะเป็นแทบทุกคันนะครับ แล้วส่วน Honda Civic รุ่น เอฟ ซี ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วก็ Honda Civic รุ่นปัจจุบันปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นถัดไปนะครับผมว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า เรามาดูการป้องกันและแก้ไขปัญหากันก่อนนะครับ รถคันนี้เนี่ยอายุ สิบสอง ปีแล้ว เรามาดูตรงยางคิ้วหลังคาตรงนี้นะครับผม จะเห็นว่ามันมีความเสื่อมของยางคิ้วหลังคาแล้วนะครับ ตรงนี้เหมือนกับเขาเอาอะไรมาแปะให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องถอดยางคิ้วหลังคาออกมาก่อน ยกขึ้นมาแล้วเราก็ดันเข้าไปนะครับ เราก็สามารถที่จะถอดออกมาได้แบบนี้ อ่า ตรงนี้มันจะมีสลักอยู่ ถ้าหากว่าเพื่อนๆดูจบแล้วก็รบกวนขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะมีสลักอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนกัน พูดถึงยางนี้ก็ค่อนข้างแข็งแล้วนะครับผม นี่ชัดเลย มีใครเอากาวสองหน้ามาแปะตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็ค่อนข้างเลอะเทอะอยู่นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อน ตรงนี้เราทำแบบแห้งไปก่อนนะครับ นี่ผมให้ดูตรงนี้ชัดมากๆเลยนะครับ มันเป็นรอยแตกร้าว อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมระหว่างตัวหลังคาแล้วก็ตรงเสานะครับ แล้วก็ผมเห็นมีรอยอย่างนี้ทั้งสี่มุมทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีฝนตกลงมา มันจะมีโอกาสที่จะซึมเข้าไปด้านในได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องใช้ยาแนวในการอุดรอยร้าวมันก่อน แล้วก็กาวยาแนวอย่างน้อยเราต้องเลือกอย่างที่เป็น พี ยู นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเลือกใช้ซิลิโคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นซิลิโคนมีกรดนะครับ มันจะทำให้ตัวถังรถยนต์เกิดสนิมได้เลยนะครับผม แล้วก็กาวยาแนวที่เป็น พี ยู ก็จะทนสภาวะอากาศมากกว่าที่เป็นอะคริลิกนะครับ แต่ว่าผมเลือกใช้กาวยาแนวที่เป็นโพลิเมอร์นะครับผม เพราะว่าตัวโพลิเมอร์เนี่ยก็จะติดกับเหล็กได้ดีกว่านะครับ แล้วก็กาวยาแนวโพลิเมอร์ตัวนี้เขามีสีเทาอ่อนด้วยก็จะตรงกับสีรถพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะใช้ตัวนี้ในการยาแนวแทนนะครับผม หลังจากที่เราอุดยาแนวเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนยางคิ้วหลังคาเส้นใหม่ไปเลย ตรงนี้ผมก็สั่งมาจากทางออนไลน์นะครับ ก็เป็นอะไหล่ของ Honda ตอนนี้คิ้วหลังคาเขาจะมีแบ่งแยกนะครับ เป็นด้านซ้ายกับด้านขวา เวลาที่เราซื้อมาแล้วก็ซื้อมาเปลี่ยนทั้งคู่เลยก็ดีนะครับ โอเค ตรงนี้มันก็จะมีสลักเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แค่สอดเข้าสลักเข้าไปแค่นั้นเอง ยางเส้นใหม่เรามีความรู้สึกว่ามันจะแน่นขึ้นเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่เกี่ยวก็ให้มันตรงกับสลักตรงนี้ แค่นั้นเอง พอตรงแล้วเราก็เลื่อนเข้าไป แล้วก็ตรงไหนที่ยาแนวมันเปื้อนออกมาข้างนอก แล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับ อันนี้อย่าปล่อยให้มันแห้งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดแน่นมาก หลังจากนี้เราปล่อยให้มันแห้งก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะทำเองได้แบบง่ายๆเลยนะครับผม ซึ่งคิ้วยางหลังคาผมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนไปทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่ายังไงก็ตามมันเก่าแล้วแน่นอนนะครับผม แล้วก็กาวยาแนว พี ยู หรือว่าโพลิเมอร์จริงๆเราใช้นิดเดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักใครที่เขามีอยู่แล้วเราไปขอเขาใช้นิดนึงก็พอนะครับผม ถ้าหากว่ารถ Civic ของใครที่อายุเกิน แปด ปีไปแล้ว เราลองแกะยางหลังคาดูสักนิดนึงก็ได้นะครับ ว่ามันมีรอยแตกร้าวตรงไหนหรือเปล่า ถ้าเกิดมีผมแนะนำว่าให้รีบซ่อมก่อนที่จะเข้าหน้าฝนนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ